I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่มือถือนะครับ เรามาดูมือถือกันบ้างนะครับ ข้อมูลจากสนุกนะครับ สนุกเขาทำไว้แบบป้ายยานะครับ ก็เลยอยากจะป้ายยาต่อนะครับเพื่อนๆ ซื้อมือถือนะครับ งบไม่เกิน หกพัน นะครับ กล้องชัด ถ่ายรูปสวยสเปคคุ้มค่าน่าซื้อนะครับ คอนเซปต์ หกพัน ไม่เกิน ถ่ายรูปสวยนะครับ กล้องชัด สเปคคุ้มค่าประจำเดือนกันยายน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 มา มาดูกันว่าทางนี้เขาป้ายยาอะไรบ้างนะครับ มา มาดูกัน รุ่นแรกนะครับ อืม ไม่เกิน หกพัน นะ เอ ศูนย์ สี่ Samsung นะครับ Galaxy เอ ศูนย์ สี่ นะครับ หน้าจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว โอ้โห สวยอยู่นะ กล้องคมชัด ห้าสิบ ล้าน โอ้โห สเปคถือว่ารับได้กับทุกงาน Android สิบสอง และยังมีอัปเกรดต่อเนื่อง แถมราคาเปิดมาถูกเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจโดนะครับ มันขายยังไงวะเนี่ย มันถูกยังวะ เอ ศูนย์ สี่ นะครับ ตัวเครื่องขนาดเท่านี้นะครับ สี่คูณเจ็ดจุดเจ็ดสิบหกจุดสาม เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร โอ้ย ไม่ต้องสนใจ น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้าสอง กรัมนะครับ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาด ห้า นิ้วนะครับ เอช ดี Plus นี่บวกต้องพัดเนาะ อ่า refresh rate หกสิบ ก็โอเคนะครับ ลื่นพอสมควรนะฮะ หกสิบ นี่มาตรฐานนะครับ ชิปประมวลผล MediaTek นะครับ พี สามสิบห้า นะครับ Hel อะไรมันอ่านว่าอะไรอะ Helio เออ Helio สะกดนานจัง กราฟิกนะครับ ROM นะครับ ไล่แรม สามกิกนะครับ ความจุในเครื่อง สามสิบสอง กิก น้อยไปไหม แต่ว่ามันราคานี้ก็ ก็สมเหตุสมผลนะครับ หน่วยความจำภายนอกใส่ได้นะครับ กล้องหน้า หนึ่ง ตัวความละเอียด ห้า ล้านนะครับ ถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องหลัง สอง ตัวประกอบไปด้วย ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน กล้องตัวที่สาม สอง ล้านนะครับ โอ้โห เซ็นเซอร์ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับ กันน้ำกันฝุ่น ระดับไม่ได้บอกนะครับ กันได้บางๆแหละผมว่าถ้าแบบนี้นะครับ สแกนใบหน้านะครับ สแกนนิ้วมือด้านข้าง แบตเตอรี่ ห้าพัน โคตร โคตรถึก ได้อยู่ได้นานนะครับ โอ้โห ชาร์จ fast charge สิบ สิบ วัตต์นะครับ แบบสาย Android สิบสอง นี่มีสองสี สวยๆ เอ้ย นี่ไม่ใช่ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตดูราคาใน ไอ้นี่ก่อน อ่า นี่นี่นี่ เอ ศูนย์ สี่ นะครับ เอ ศูนย์ สี่ อยู่เท่าไหร่ ทำไมอันนี้มันเขียน สามพันเก้าร้อย อันนี้มันประมาณ สี่พัน นะ สี่พัน กว่านะครับ สี่พัน กว่า เนี่ย อ๋อ มันมี S ด้วยทุกคน มันเติม S มานะครับ มันเติม S มา เดี๋ยวขอเปิดสักอันหนึ่งก่อนนะ เออ เนี่ยราคาประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอ search แบบร้านที่สินค้าขายดีแล้วกัน อ่ะ อันนี้ได้ สามร้อย กว่าชิ้น ลองเปิดดูดิ ดูซิยังไงนะครับ เอ สอง สาม ถูกไหมเนี่ย อันนี้มัน เอ ศูนย์ สี่ โอ้ อะไรอ่ะ ก็บอกว่า เอ ศูนย์ สี่ มาเปิดเป็น เอ ศูนย์ สาม บ้าบอนะครับ อ่ะ อันนี้แล้วกัน ไอ้ไม่ขายไม่ได้ เอา อ่ะ อันนี้ เอ ศูนย์ สี่ เอส นะครับ นี่เลย ใช่เลยนะครับ สี่พันหกร้อย แต่ว่ามันเป็น รอม หกสิบสี่ นะครับ รอม หกสิบสี่ อันนี้รอมเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้รอม สามสิบสอง ครับ อ่า สามสิบสอง ครับ สามสิบสอง มันเพิ่มความจุมาก็โอเคนะครับ เพิ่มมาอีกไม่กี่พันนะครับ แถมนี่ด้วยนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ สนใจไหม สนใจ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเวลาหมดแล้ว อ่ะ โอเค เอาอีกสัก มันมีเครื่องอื่นอีกนะครับ เครื่องต่อไป โนเกียนะครับ ซี สามสอง นะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ซี สามสอง เนี่ยผมขอ search ดูสิ ซี สามสอง ซี สามสอง นี่ไง อุ้ย ทำไมแพง ต้องอันนี้ดิ ซี สามห้า ซี ห้าสาม อ่า นี่นี่ ซี สามสอง นะครับ ซี สามสอง เดี๋ยวดูสเปคตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ หน้าจอ หกจุดห้า ใหญ่มากนะครับ แรม เจ็ด โอ้โห รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอ้ โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอเคนะครับ โอ้ octa core นะครับ อัพถึง หนึ่งจุดหก นะครับ กล้องหน้า แปด กล้องหลัง ห้าสิบ แฟลช แอล อี ดี auto focus นะครับ โอ้โห ห้าสิบ ล้านนะครับ บนล็อกใบหน้าลายนิ้วมือ แบต ห้าพัน ดีนะครับ มีถาดสองซิม เฮ้ย ดี ดีเลย ดีเลย ชอบมาก ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตคนที่มาคอมเมนต์ ผมขอเปิดรูปนิดนึงนะครับ อาจจะเห็นชื่อนิดนึงนะ ต้องขออภัยนะครับ เนี่ย มีแต่คนบอกว่าดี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  ไม่มีประสิทธิภาพเลย แบตหมดไวมาก ไม่สมราคา ฮะ มันจะหมดเร็วได้ไงครับ มัน ห้าพัน เลยนะ นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ชมนะครับ เออ แต่พี่คนนี้อาจจะได้ของ ของแบบจังหวะไม่ดีมั้ง แต่ว่า สิบคนน่ะชมเก้าคนนะครับ เพื่อนๆก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ เขาอาจจะได้ของจังหวะ ไม่ดีนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ รุ่นต่อไปก็จะเป็น โอ้สวยเนาะ OPPO A38 นะครับ OPPO A38 เดี๋ยวขอ search ดูก่อน OPPO A38 นี่ A สามแปด นะครับ ขายได้ สิบเอ็ด เครื่องละ อันนี้ละกันขายได้ เยอะกว่า นี่เลยนะครับ มาดูสเปคหน่อยสิ สเปค อ่ะเดี๋ยวดูนี้แล้วกัน ดูง่ายดีนะครับ ไอ พี ห้าสี่ นะครับ กันน้ำ แล้วก็ราคาอยู่ไหนวะ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็กล้องอะ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ได้เลยอ่ะ ก็ได้เลยนะครับ แต่สวยอ่ะ แต่สวยนะครับ แต่สวย เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดู เนี่ย ไม่ใช่ อันนี้สิ Oppo นะครับ เครื่องจริงสวยมาก เห็นไหมครับ มีแต่คนบอก เครื่องสวย เครื่องแรงด้วยนะครับ สเปคค่อนข้างแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ MediaTek นะครับ จี แปดห้า ด้วยนะครับ ค่อนข้างเร็ว ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นไหม อ่า Redmi นะครับ Redmi Redmi สิบสอง ห้า จี อ่ะ ผมขอเสิร์ชดูราคาสิ อ่า นี่มัน Poco Redmi Redmi สิบสอง ห้า จี อ่า นี่เลย นี่เลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้โห บางนะครับ กระจกงาม โอ้โห สวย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 นะครับ กล้อง ห้าสิบ ล้านนะครับ มาโคร มีมาโครด้วยนะครับ กล้องหน้า แปด ล้านนะครับ โอ้โห Snapdragon สี่ Gen สอง ก็ได้เลย ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ห้าพัน มิลลิแอม ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ โคตรโหด นะครับ คุ้มกับราคานะครับ ได้รับของแล้ว สุดยอด หมดยัง อ่ะ อันสุดท้ายครับ C ห้าหนึ่ง อ่ะ มี C ห้าหนึ่ง เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ทุกอันนะครับ เพื่อนๆลองกดเข้าไปดู เดี๋ยวหาร้านที่แบบคนซื้อเยอะๆให้นะครับ อ่า C ห้าหนึ่ง ใช่ไหม C ห้าหนึ่ง นี่นี่ อ่า อันนี้คนซื้อเยอะนะครับ ว้าว สวยอยู่นะ แต่มัน อ๋อ แต่มัน สามพันแปดร้อย นะครับ ความจุน้อยนิดนึง แต่ว่าก็โอเค ก็โอเคนะครับ เนี่ย ความจุน้อยนิดนึงนะครับ สามพันเก้าร้อย กล้องอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเหมือนกัน โฟกัส หนึ่งจุดแปด โอ้ หลังเบอร์ดีนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ แบต แบต ห้าพัน หมดเลย รุ่นไหนก็ได้ คุ้มหมดนะครับ เอาที่เพื่อนๆชอบนะครับ ความจำในตัว หกสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ มีสองแบบนะครับ อ่า โอเค นี่ก็เป็นมือถือที่น่าใช้งบไม่เกิน หกพัน นะครับ ผมว่าดีทุกรุ่น ถ้าเรางบไม่เยอะนะครับ ก็จัดไปนะครับ งบไม่เยอะจัดไปได้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะ ใครที่เข้ามา YouTube นะครับ ผมฝากหน่อยนะครับ นี่จะแสนแล้ว แล้วอีกไม่เท่าไหร่ ไม่กี่พันนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยครับ มีปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ สินค้าก็จะมีการรีวิวมาให้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ทุกคลิปเลย อย่างตรงนี้นะครับ ก็ด้านล่างครับ มีลิงก์นะครับ สามารถกดเข้าไปซื้อของได้เลย มี Shopee Lazada นะครับ สมัคร Affiliate ก็มีนะ รหัสต่อจากผมได้เลยนะครับ บัตรเครดิตก็มีนะครับ อุปกรณ์กีฬา ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ประกันรถยนต์นะครับ ซื้อหนังสือมีหมดเลยนะครับ ถ้าอยากได้อะไรก็กดผ่านลิงก์ผมเข้าไปซื้อนะครับ ผมก็จะได้ค่าขนมด้วยนะจ๊ะ ตามนี้แล้วกันนะครับ ฝากด้วยนะครับ และเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับผม